สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูเรื่องการติดตั้งป้ายผ้าแพรนะคะ หรือว่าผ้าแพรคลุมป้ายนะคะ แล้วแต่จะเรียกกันนะคะ ก็จะเป็นการเปิดอาคารด้วยผ้าแพรแล้วก็เอามาปิดป้าย อันนี้เราทำขาเหล็กยื่นออกมานะคะ เราจะมาเจาะข้างบนเหนืออาคารในกรณีที่ว่าเราเดินไปถึงด้านบนขอบของอาคารได้นะคะ เราจะทำเหล็กยื่นออกมา แล้วเราก็ต้องเจาะนะคะ เจาะเหล็กข้างบนเพื่อยื่น ยื่นเหล็กออกมาแบบนี้ ส่วนมากแล้วเนี่ยตัวอาคารเวลาเป็นมีป้ายเนี่ย ป้ายจะนูนออกมาจากอาคารหน่อยนึง ก็ประมาณสัก สามเซนห้าเซนหรือสองนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วอะไรเงี้ย เราก็จะทำเหล็กยื่นออกมาประมาณสักยี่สิบเซน หรือว่าถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นกรณีที่ว่ายืดหดได้นะคะอันนี้เป็นผ้าแพรสีทองหรือว่าเรียกว่าผ้าแก้วนะคะ เป็นระบบเปิดซ้ายขวา แต่ของเราเนี่ยจะเปิดด้วยระบบมอเตอร์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผ้าแพรสำเร็จรูปให้ลูกค้าไปติดตั้งได้เอง แต่ว่าถ้าลูกค้าไปติดตั้งเองจะเป็นระบบดึงมือนะคะ อันนี้เราติดตั้งผ้าแพร ดึงให้ตึงนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ผ้าแพรเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรที่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ มันต้องเกิดการยึดการเกาะการมัดนะคะ เพื่อให้ไปปิดตรงตำแหน่งที่มีป้ายอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ต้องมาหาวิธีในกรณีที่เจาะไม่ได้ต้องยึดหรือว่าต้องทำเสาหรือว่าอะไรเนี่ยเราต้องดูอีกทีหนึ่ง อันนี้พิธีเปิดแล้วนะคะ เราก็มี paper chute ด้วย paper chute เนี่ยเลือกสีเลือกฟอยล์เลือกใส่ลุ้งใส่ไม่ใส่อะไรก็ได้นะคะ ก็ชอบก็ลองกิ้งกลางสอบถามกันเข้ามาดูได้ถึง การทำผ้าแพรของเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ